ตอนที่ยี่สิบแปด ตอนจบ เกือบสองสัปดาห์ต่อมา หลังจากที่เขาให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอเธอตามสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ยาย ทุกอย่างจึงถูกกำหนดขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว ใช่ เธอกำลังจะแต่งงาน และวันนี้ก็คือวันที่คนซึ่งกำลังจะกลายเป็นเจ้าสาว อุปโลกขึ้นมาให้เป็นวันปาร์ตี้สละโสดของเธอ อ้า ถึงแม้งานปาร์ตี้ของเธอจะมีกันอยู่แค่สามสี่คนก็ตาม ก๊อกก๊อกก๊อก ศิศิราที่ถือของพรุงพรัง เดินมาพร้อมกับแวววิวาและมีนา เธอเดินมาเคาะห้องของพริมรตา
เฮ้ย มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
พริมรตาเปิดประตูมาเจอสามสาวก็ตกใจ ก็มาปาร์ตี้สละโสดของฉันกับไอวาไง ศิศิราบอก พลางแทรกตัวเข้ามาในห้อง โดยไม่ต้องรอให้เจ้าของอนุญาต
เอ้า แล้วทำไมต้องไปที่ห้องฉันด้วยเนี่ย ทำไมไม่ไปที่ห้องพวกแกเล่า
พริมรตาทำหน้าหงุดหงิด ขณะมองสามสาวจัดแจงข้าวของเตรียมพร้อมสำหรับปาร์ตี้
ก็ห้องพวกฉันมีผู้ชายอยู่ด้วย แบบนั้นจะปาร์ตี้สนุกกันได้ยังไง
แวววิวาอาสาตอบให้
แล้วแบบนี้เนี่ยนะ สนุก
พริมรตามองเพื่อนๆที่นั่งกองอยู่กับพื้น สภาพตอนนี้ดูช่างห่างไกลจากคำว่าปาร์ตี้โขเลย ก็ต้องสนุกสิ ที่ไหนที่มีพวกเราสามคนอยู่ด้วยกัน ที่นั่นก็สนุกทั้งนั้นแหละ ศิศิราหันมองหน้าเพื่อนๆอย่างรู้กัน
เอ้า แล้วหนูอ่ะ หนูไม่อยากกลายเป็นส่วนเกินนะ รับหนูเข้ากลุ่มด้วยสิ
มีนาที่นั่งอยู่ด้วยโวยวายทันที ว่าไง รับไหมวะพวกเรา ศิศิราแซงหันไปถามเพื่อน สีหน้าจริงจัง
รับก็ได้ แต่มัดต้องมาดื่มน้ำสาบานกับพวกพี่ก่อน เป็นอันว่าได้กลุ่มโดยสมบูรณ์
มีนาได้ฟังที่แวววิวาบอก ถึงกับทำตาโตทันที
เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าต้องกรีดเลือดดื่มน้ำร่วมสาบานกันด้วย
เฮ้อ ฉันกลัวเลือด ฉันคงยอมกรีดให้แกอยู่หรอก นี่ ฉันหมายถึงนี่
ว่าแล้ว แวววิวาก็ยกขวดเหล้าขึ้นมาโชว์
อ๋อ นึกว่าอะไร ถ้าเป็นอันนี้ก็จัดมาได้เลยค่ะ
มีนายิ้มแต้ทันทีเมื่อมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เอ้า แล้วแกจะยืนอยู่ตรงนั้นอีกนานไหมพรีม แล้วนั่นแต่งตัวซะสวย จะออกไปไหนเหรอ เอ๊ะ แต่ปกติ แกไม่ค่อยชอบออกไปไหนตอนดึกๆนี่นา หรือว่าวันนี้มีอะไร ศิศิราหรี่ตาจับผิดเพื่อน
เปล่า ไม่ได้จะไปไหน
พริมรตาตอบสีหน้ากระอักกระอ่วน เอ้า ถ้าเปล่างั้นก็รีบมานี่เลย มาชงเหล้าให้พวกฉันกินซะดีๆ ก็มีแต่พริมรตาเท่านั้นที่ทำหน้าที่นี้เวลาที่พวกเธอสังสรรค์กัน แต่ดูเหมือนวันนี้คนชงจะไม่อยากชงสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องนั่งประจำตำแหน่งอย่างไม่มีทางเลือก หลังถูกเพื่อนคะยั้นคะยออย่างหนัก กระทั่งผ่านไปแก้วแล้วแก้วเล่าที่พวกเธอดื่มกันไปคุยกันไป แต่กลับยังไม่มีใครมีทีท่าจะเมาเลยสักคน โดยเฉพาะศิศิราที่วันนี้ดูจะคอแข็งเป็นพิเศษ แข็งจนเธอเองยังแปลกใจ เฮ้ย แปลกแฮะ ดื่มไปตั้งหลายแก้วทำไมไม่เมาวะ หรือว่าแอลกอฮอล์มันจะทำปฏิกิริยาแต่เฉพาะเวลาอยู่กับผู้ชาย ด้วยรูปการตอนนี้มันทำให้เธอคิดเป็นอื่นไม่ได้
บ่นอะไรของแกสิ แล้วปฏิกิริยาอะไรของแก เมาหรือเปล่าเนี่ย
แวววิวาแซงล้อ นั่นสิ ปกติถ้าดื่มเข้าไปขนาดนี้ ฉันต้องนอนสลบเหมือดไปแล้ว ไอ้พรีม แกใส่อะไรลงไปในเหล้าเนี่ย ทำไมกินเท่าไหร่ก็ไม่เมาเลยอะ คิดไปคิดมาศิศิราจึงหันไปถามคนชง
อะไรของแก ฉันก็ใส่ปกติ เหมือนที่เคยชงให้แกกินทุกทีนั่นแหละ
พริมรตาตอบ พลางลอบมองนาฬิกา
นี่คือปกติที่พวกพี่กินเหรอคะ
มีนาอดถามไม่ได้ แล้วก็ได้คำตอบเป็นการพยักหน้าของทั้งสามคน
กินแบบเนี้ย กินทั้งคืนก็ไม่เมาหรอกค่ะ
มีนาเสริมอีก
ก็เพราะไม่อยากให้เมาไง พี่ก็เลยใส่ไปแค่แก้วละหยดสองหยด ที่เหลือก็โซดาล้วนๆ อ่ะ อย่างวันนี้ก็ดีหน่อย ไม่ใช่โซดา แต่เป็นน้ำอัดลมแทน กินแล้วสติครบถ้วน ที่สำคัญไม่เปลืองด้วย
คนขี้งกบอกด้วยความภาคภูมิใจ ในขณะที่อีกสองสาวถึงกับหันขวับมามองคนพูดเป็นตาเดียว
เอ่อ ถึงว่าทำไมรู้สึกเหมือนปาร์ตี้น้ำอัดลม นี่ถ้ากินแบบนี้ทั้งคืนไม่ได้เมาหรอก แต่จะเป็นเบาหวานแทน
มีนาทำหน้าแหยทันที ถึงว่าทำไมเวลากินกับแกกับเวลากินกับบอสทำไมมันถึงได้ต่างกัน ให้ตายสิ แกรู้ไหมว่าเวลาฉันกินเหล้ากับบอสทีไร ฉันเมาเหมือนหมาทุกที นี่อุตส่าห์หลงคิดมาตลอดว่าเหล้าที่แกชงมีปัญหา ที่แท้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เหล้าแต่อยู่ที่แก ศิศิราชี้มาที่เพื่อนด้วยสีหน้าเอาเรื่อง
จริงด้วยไอ้พรีม แกทำให้พวกฉันหลงคิดว่าตัวเองคอแข็ง เหิมเกริมกระดกเหล้าประหนึ่งน้ำเปล่า แล้วเป็นไง
แวววิวาเสริมขึ้นมาด้วยอีกคน
ก็ได้สามีอย่างทุกวันนี้ไง แกสองคนต้องขอบคุณฉันถึงจะถูก นี่ถ้าไม่ได้ฉัน ป่านนี้แกสองคนก็ยังไม่ได้แต่งงานหรอก
พริมรตายักไหล่
เออจริง เราควรขอบคุณใช่ไหมสิ
แวววิวาหันไปปรึกษาผู้เสียหายอีกคน ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เกิดเราไปเมาที่อื่นที่ไม่ใช่กับภาคินกับคุณภากรล่ะ แกจะว่ายังไง ศิศิรายังคงโวยวายไม่เลิก ในขณะที่ตัวต้นเหตุกลับยังทำเป็นทองไม่รู้ร้อน
ก็บรรลัยไง
พริมรตาพูดติดตลก แต่เมื่อเห็นว่าเพื่อนทั้งสองไม่ตลกด้วย จึงรีบพูดต่อ
โอเคโอเค ฉันผิดเองแหละที่ลืมคิดเรื่องนี้ เห็นพวกแกอยากกินเหมือนคนอื่นฉันก็เลยจัดให้ แต่ก็ไม่อยากให้พวกแกเสียสุขภาพ เพราะไอ้ของมึนเมาพวกนี้ไง อีกอย่าง ปกติเวลาเราจะกิน เราก็ต้องกินด้วยกันตลอด ใครจะไปคิดว่าพวกแกจะกล้าหาญชาญชัย ไปกินกับผู้ชายแบบนั้นล่ะ
พริมรตาอธิบายพร้อมกับเหน็บไปด้วย ทำคนถูกเหน็บถึงกับนั่งเฉยไม่ไหว เฮ้ย แต่แก ศิศิราตั้งท่าจะเถียงขึ้นมาอีก มีนาจึงรีบห้ามทับซะก่อน
โอเค โอเค ไม่ต้องเถียงกันแล้วค่ะ จะมาปาร์ตี้กันไม่ใช่เหรอ อย่าทำให้บรรยากาศกร่อยสิคะ อุตส่าห์มาสนุกกันทั้งที เอาเป็นว่า หน้าที่ชงเหล้าปล่อยให้เป็นหน้าที่หนูเองค่ะ ฉลองที่วันนี้หนูได้เข้ากลุ่มด้วย หนูจะชงให้สุดฝีมือ เชื่อมือบาร์เทนดี้เก่าอย่างหนูได้เลย คืนนี้ไม่เมาไม่เลิกค่ะ
มีนาว่าพลางขยับมานั่งแทนที่พริมรตา
จะดีเหรอ
คนไม่ค่อยอยากเมาทำหน้าเป็นกังวล ก่อนขยับให้อีกฝ่ายนั่งแทนที่
ดีสิคะ เราไม่ได้ไปข้างนอกสักหน่อย ต่อให้เมาแอแค่ไหนก็ไม่อันตราย มา ส่งแก้วมาเลยค่ะ
ว่าแล้วสาวๆ ก็ทยอยส่งแก้วให้บาร์เทนดี้มือฉมัง ผ่านมาเกือบชั่วโมง บาร์เทนดี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เหล้าถูกผสมในสัดส่วนกำลังดี กินแล้วไม่ได้เมาจนขาดสติ แต่ก็รู้สึกผ่อนคลาย ที่สำคัญมันทำให้บรรยากาศดูสนุกสนาน แล้วก็ครึกครื้นขึ้น ขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อย จู่ๆศิศิราก็ลุกขึ้นมาวาดลวดลายตั้งแต่เพลงยังไม่เริ่ม ดีมาก รู้ใจเจ้ ไม่เหมือนใครบางคนเฉยมาก ไม่รู้จักเพลงที่มันมีงูได้ไง เออ พูดถึงงู จู่ๆก็คิดถึงงูขึ้นมา งูตัวใหญ่มากด้วย ดูเหมือนเหล้าสูตรนี้ของบาร์เทนดี้ถึงจะไม่ทำให้เมาจนหลับ แต่ก็ทำให้คนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวพูดมากขึ้นอีกเท่าตัว ที่สำคัญ ดันพูดเรื่องอย่างว่าต่อหน้าสาวพรหมจรรย์อย่างมีนาด้วย
พี่ซีพูดอะไรของพี่เนี่ย เมาแล้วลามกนะเราเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าที่หน้ามีนาแดงอยู่ตอนนี้เป็นเพราะฤทธิ์จากแอลกอฮอล์ หรือเพราะคำพูดที่ชวนให้คิดลึกของพี่สาวกันแน่ อ้อ โทษโทษโทษ ลืมไปว่าแกกับไอ้พรีมยังซิงอยู่ ใช่ไหมวะพรีม ว่าแล้วคนที่กำลังยืนเต้นอยู่กลางวงก็หันไปพยักพเยิดกับเพื่อนด้วย แต่รายนั้นกลับชะงักซอแววพิรุธ ทำคนที่ยืนอยู่ถึงกับรีบนั่งด้วยความอยากรู้ทันที อย่าบอกนะว่าแกแอบไปเสียซิงโดยที่ไม่บอกพวกฉันสองคนน่ะ ศิศิราหรี่ตามองเพื่อนอย่างจับผิด
เปล่า
พริมรตาอึดอัด ประหม่าที่ถูกจับจ้อง จนต้องยกแก้วเหล้าขึ้นดื่ม เปล่าและทำไมต้องทำท่ามีพิรุธแบบนั้นด้วย คนที่จ้องจับผิดยังคงคาดคั้นเพื่อนต่อ
แล้วแกล่ะ จะมาจ้องจับผิดอะไรฉันนักหนา จะมาปาร์ตี้ไม่ใช่หรือไง
พริมรตาโวยบ้าง
เออจริง เรามาปาร์ตี้สละโสดกันนะเว้ยสิ ปล่อยคนโสดไปเถอะ จะไปหาเรื่องคนไม่เคยเสียซิงให้มันได้อะไรวะ พูดไปมันก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่ต้องถูกลากขึ้นเตียงทุกวันหรอก เออ แต่จะว่าไปก็น่าเสียดายนะ ถ้าไอ้พรีมันมีแฟน เราจะได้แต่งงานพร้อมกันไปเลยทีเดียวสามคู่เนาะ
แวววิวาอดเสียดายไม่ได้ ที่เธอกับศิศิราจะได้แต่งพร้อมกันแค่สองคู่
โอ้ย พวกพี่ก็พูดซะหนูอยากเสียซิงบ้างเลย
หลังฟังพวกพี่ๆเถียงกันมาพักใหญ่ แต่ไอการพูดลอยๆของเด็กสาวกลับทำให้ทั้งสามสาวหันขวับมามองเป็นตาเดียว หยุดเลยนะยายเด็กแก่แดด แกเพิ่งจะอายุเท่าไหร่ ยังไม่ต้องรีบ ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ ถ้าว่างมากก็ไปเรียนต่อโทโน่น จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน เดี๋ยวเถอะ แก่แดดมากๆ ฉันจะส่งแกไปอยู่กับครูศิรีซะเลย ศิศิราหันมาขู่เสียงเขียว
เอ้ย อย่าเชียวนะพี่ ขืนไปอยู่กับแม่พี่ ชาตินี้ทั้งชาติหนูคงหาผัวไม่ได้ อีกอย่างหนูเรียนจบแล้วมีงานทำแล้วไม่ใช่เด็กๆแล้ว ทำไมถึงชอบหาว่าหนูแก่แดดกันนักนะ
มีนาทำหน้างอ ได้ฟังคำนี้แล้วก็อดนึกถึงอีกคนไม่ได้ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แต่ถ้าแกจะมีแฟน แกต้องส่งมาให้พวกพี่สแกนก่อน เข้าใจไหม ศิศิราสั่งเสียงเขียว ในขณะที่อีกสองสาวก็พยักหน้าเห็นพ้องต้องกัน
รับทราบค่ะ เอาเป็นว่าถ้าหนูมีแฟน หนูจะปรึกษาพวกพี่ก่อน ว่าแต่คนมีแฟนเขาจำเป็นต้องมีชุดคอสเพลย์กันทุกคู่เลยเหรอพี่ หนูจะได้ซื้อไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเผื่อต้องใช้ จะได้ไม่ฉุกละหุกอย่างพี่ไง นี่รู้ไหม วันนั้นชุดคอสเพลย์ของพี่ทำคนทั้งรถเงียบกันหมดเลยนะ ว่าแต่ไอ้ชุดแบบนั้นน่ะ มันเอาไว้ใส่กันได้จริงอะใส่แล้วคงโหวงเหวงน่าดูเลยเนาะ
ชุดคอสเพลย์ที่มีนาพูดถึง ทำศิศิราพลอยนึกขึ้นมาได้ด้วย เออ จริงด้วย มัวแต่ยุ่งยุ่งลืมเรื่องชุดไปเลย แล้วตกลงชุดพี่อยู่ไหนเนี่ย ศิศิราไม่ตอบ แต่ทวงถามทันทีที่นึกขึ้นได้
ล่าสุดก็ลืมอยู่บนรถพ่อเลี้ยงพี่ไม้มั้ง หนูเองก็ไม่แน่ใจอ่ะ
คำตอบของมีนาทำเธอหน้าขมวดคิ้วจนหน้ายุ่งแล้วพ่อเลี้ยงพี่ไมค์มาเกี่ยวด้วยนี่มันเรื่องอะไร ใครตอบฉันได้บ้าง พรีม แกรู้เรื่องนี้ไหม คนถูกเรียกสะดุ้งตัวโยนจนผิดสังเกต ครั้นพอเธอจะซักต่อ เสียงเคาะประตูที่เปรียบเสมือนระฆังช่วยชีวิตก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูทำทุกคนหันมามองหน้ากัน พริมรตาจึงฉวยโอกาสนี้เปลี่ยนเรื่อง
แกนัดใครมาหรือเปล่าสิ
ศิศิราส่ายหน้าเป็นพลวัน ทำให้เจ้าของห้องจำต้องลุกไปดูเอง และภาพที่เห็นทางช่องตาแมว ก็ทำให้เธอจำต้องเปิดประตูอย่างช่วยไม่ได้ คุณกรณ์ ทันทีที่เห็นแขกไม่ได้รับเชิญก้าวเข้ามาในห้อง ศิศิราก็ครางออกมา ขณะที่หัวคิ้วทั้งสองข้างก็ขมวดเข้าหากัน คุณมาทำอะไรที่นี่คะ ก็มันดึกแล้ว ผมก็เลยมารับคุณ ไป กลับบ้านกันเถอะ ภากรทำหน้าออดอ้อน แต่ฉันบอกคุณแล้วนี่คะ ว่าคืนนี้ฉันจะค้างที่นี่ แล้วคุณก็ตกลงแล้วด้วย เจ้าของปาร์ตี้ทำหน้ายุ่งๆ ในขณะที่คนอื่นๆ ก็ไม่กล้าพูดอะไรสักคำ ก็ผมคิดถึงคุณ คนเคยนอนกอดกันทุกวัน พอไม่ได้กอดมันก็นอนไม่หลับ กลับไปนอนด้วยกันนะครับคุณดี เขาออดอ้อน ทำคนถูกอ้อนถึงกับวางหน้าไม่ถูก โดยเฉพาะเมื่อตอนนี้ทุกคนกำลังมองมาด้วยความสนใจ แต่ทุกคนอุตส่าห์มาเพื่อฉันนะคะ แล้วถ้าฉันกลับก่อน คนอื่นจะรู้สึกยังไง เหตุผลของเธอทำคนอยากกอดเมียคอตกทันที ช่างเป็นภาพที่น่าสงสารเหลือเกิน
ไม่เป็นไรหรอกสิ แกไปเถอะ อย่าลืมสิว่าคนสละโสดไม่ได้มีแค่แกซะเมื่อไหร่ ไอวามันก็ยังอยู่ เดี๋ยวพวกฉันสนุกกันเองต่อได้ แกพาคุณกรณ์กลับไปนอนเถอะ ไม่ต้องห่วงทางนี้
ศิศิราหันไปมองหน้าพริมรตาด้วยความลังเล ก่อนจะหันไปมองคนอื่นๆด้วย แต่เมื่อทุกคนพากันพยักหน้าให้ แม่งานอย่างเธอจึงได้แต่ถอนหายใจ โอเค กลับก็กลับค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะทุกคน เออยีมัด แล้วแกล่ะจะกลับยังไง ก่อนจะทันได้ออกไป เธอก็ไม่ลืมที่จะหันมาถามน้องสาวด้วยความเป็นห่วงด้วย
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกน่าฉันเอาตัวรอดได้ ห่วงตัวเองเหอะ จะได้นอนไหมคืนเนี้ย
มัดหมี่อดล้อเลียนพี่สาวไม่ได้ เดี๋ยวเหอะยี่เด็กแก่แดด ศิศิราคาดโทษน้องสาว พลางยิ้มเขินอายกับสายตาล้อเลียนของทุกคนที่กำลังมองมาที่เธอเป็นตาเดียว ทำให้เธอต้องรีบลากตัวต้นเหตุความอายครั้งนี้ออกไปจากห้องโดยเร็ว หิวจัง ทันทีที่ก้าวเข้ามาในห้อง เขาก็พูดขึ้นลอยๆ เอ้า นี่คุณยังไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันสั่งอะไรมาให้กินนะคะ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หวังจะสั่งอาหารมาให้เขาทาน แต่กลับถูกเขาแย่งโทรศัพท์ไปจากมือ ไม่เอาอ่ะ ผมขอโยเกิร์ตแค่ถ้วยเดียวพอ คุณไปหยิบให้ผมหน่อยสิ เธอมองคนสั่งอย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่ก็ยอมไปหยิบให้แต่โดยดี เอาผลไม้ด้วยไหมคะ ในตู้เย็นมีแอปเปิลอยู่ เดี๋ยวฉันปอกให้ เธอหยิบโยเกิร์ตมาวางให้คนที่นั่งรออยู่ที่โต๊ะ แต่ด้วยกลัวว่าอีกฝ่ายจะกินไม่อิ่ม จึงหยิบมาวางให้ถึงสองถ้วย ไม่ละ ผมมีของที่จะทานคู่กับโยเกิร์ตแล้ว เขาบอกพลางหยิบโยเกิร์ตมาเปิดฝา อะไรคะ เดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้ คนหวังดีอาสาช่วย ก็คุณไง สิ้นเสียง เขาก็อุ้มเธอมาวางบนโต๊ะข้างถ้วยโยเกิร์ต อุ๊ย จะทำอะไรคะ แค่ถูกอุ้มโดยไม่ทันตั้งตัว เธอก็ตกใจมากพอแล้ว แต่นี่เขายังพยายามถอดเสื้อผ้าเธอ โดยไม่บอกไม่กล่าวกันอีก ก็กินคุณคู่กับโยเกิร์ตไง เขาบอกสายตาวิบวับเป็นประกาย ขณะกำลังปล้ำถอดเสื้อผ้าให้เธอ แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนที่ช่ำชองอย่างเขา ไม่นานเสื้อผ้าพวกนั้นก็ถูกกำจัดทิ้งไป เหลือเพียงเนื้อตัวเปลือยเปล่า ที่บัดนี้กลายเป็นอาหารตาชั้นดีสำหรับเขา ผมรักคุณศิศิรา ฉันก็รักคุณค่ะ เชื่อเถอะว่านี่แค่เริ่มต้น ถ้าหวังจะให้ผู้ชายอย่างภากรกินจนอิ่มแล้วล่ะก็ คืนนี้ทั้งคืนเธอก็คงไม่ได้นอน เมื่อคนหนึ่งช่างเอาใจ ส่วนอีกคนก็น่ารักซะเหลือเกิน แล้วพวกเขาจะหลับกันลงได้ยังไง แต่ถึงอย่างนั้น เธอเองก็เต็มใจ เพราะเธอรู้ใจตัวเองดีว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดมาจากความรัก รักที่ไม่ได้ต้องการคำตอบ รักที่ไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทน แต่เป็นรักที่ต้องการความเข้าใจ และเป็นรักที่ต้องการแค่หัวใจ ไปห้องแดงกันไหม จบบริบูรณ์